ผมคิดว่ารัฐบาลลุงตู่เนี่ยครับทำงานได้ดีมากครับแก้ปัญหาได้ตรงจุดครับ
ลุงตู่กับพี่ตู่เนี่ยนะเป็นผู้นำที่เรียนรู้เร็วมากทุกสายงานหรือทุกกระทรวงเนี่ยผมว่าท่านเก่ง ถือว่าเป็นรัฐบาลที่ทำงานได้เร็วจริง ภาพรวมเนี่ยผมให้ดีกว่าทุกรัฐบาลที่มีมาแล้วกัน ประเทศไทยถ้าจะพัฒนาขึ้นต้องแข็งแรง ผมเชื่อว่าประเทศชาติถ้ามีคนอย่างท่าน อีก10 คนประเทศชาติเร็วขึ้นแน่นอนครับ
จุดเด่นของรัฐบาลชุดนี้นะครับแก้อิทธิพลแล้วก็ปราบคอร์รัปชันครับเยี่ยมมากครับถ้าคิดว่าผลงานของลุงตู่อยู่ในระดับไหนนะครับถ้ามี10ผมให้10เลยครับผมให้เต็ม10อะครับเขาทำงานแน่นอนครับเยี่ยมครับ
ความเป็นทหารของท่านนายกเนี่ยเป็นจุดเด่นและจุดแข็ง เมื่อวินัยไม่มีสังคมขาดวินัยเนี่ยเราจะอยู่กันอย่างยากลำบากมากเลย การที่ท่านมาเป็นนายกก็ถือเป็นความโชคดีของคนไทยแล้วนะ คนที่มันติเนี่ยมันไม่ได้ทำหรอกมันได้แต่พูด ไอ้คนพูดอ่ะจะไม่ค่อยได้ทำติไม่ได้เพื่อก่อนะติทำลายเลย <laughs> แถมโกหกวันหลายๆรอบ สังคมนี่จะเป็นสังคมโกหกกันไปอยู่แล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ผลักดันโครงการเยอะมากเลย ตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นนายกแรกจนถึงนายกตู่สองแล้วพี่ว่าอีกถ้ามีเลือกตั้งอีกก็จะมีคนไปเลือกอีกพี่อาจจะไปเลือกด้วยนะครับ
จุดเด่นรัฐบาลชุดนี้คือลุงตู่ เพราะค่อนข้างที่จะเข้ามาในสถานการณ์ที่เราก็รู้อยู่ แต่ลุงตู่สามารถที่จะ control ทั้งการบ้านการเมืองได้อย่างค่อนข้างที่กลมกล่อมถ้าประชาชนส่วนใหญ่ ให้ความร่วมมือคิดว่าประเทศนี้เป็นของทุกคนเนี่ยแล้วร่วมมือไปกับผู้นำแล้วเราค่อยๆก้าวผ่านสถานการณ์ ผมก็มองว่าเนี่ยคือจุดเด่นก็คือตัวลุงตู่นั่นแหละคือจุดเด่นของรัฐบาล
ก็ฝากถึงลุงตู่ครับผมจะเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ครับผมรักลุงตู่ตลอดครับลุงตู่อยู่ในใจผมครับ
ผมขอให้กำลังใจลุงตู่ว่าสู้ต่อไปครับ ผมรู้ว่าทุกอย่างฝากไว้อยู่กับท่าน ขอบคุณครับ
ฝากถึงนายกรัฐมนตรีจะต้องใช้2นิ้วเนี่ยไอ้คำนี้ก็คือสู้นี่ก็สู้ก็คือสู้สู้เราไม่ใช่3นิ้วเนี่ยไม่ค่อยสู้ไม่ได้หรอกนะไอ้เนี่ยไม่เอาจะใช้คำว่าสู้สู้แล้วนะครับ ก็ฝากนะครับกับรัฐบาลชุดนี้ทำงานต่อไป พวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลนะครับไม่ได้โอนะแต่พูดจากหัวใจ <laughs>